เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดไปไกลค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ อารมณ์ความรู้สึกของเรามีความเชื่อมโยงกับความคิด แล้วยังส่งผลไปยังการแสดงออก หรือพฤติกรรมของเราอีกด้วยนะคะ นอกจากเราจะรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองแล้ว ต้องรู้เท่าทันความคิดของเราด้วยนะคะ ว่าตอนนั้นเราคิดว่าอะไร ก็จะทำให้ปรับเปลี่ยนความคิด และมีพฤติกรรมการแสดงออกที่เหมาะสมได้ค่ะ เรามารู้จัก 4 ขั้นตอนในการปรับเปลี่ยนความคิดกันค่ะ 1. สถานการณ์หรือปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น เช่น จากเหตุการณ์ของเพื่อนในตอนต้น ปัญหาคือ ส่งงานไม่ทัน ในขั้นนี้เราจะต้องรู้ให้ชัดเจนก่อนว่า ปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร 2. ระบุความคิดที่เกิดขึ้น เป็นภาพจากสถานการณ์ตอนแรกขึ้นมา ความคิดของเพื่อนที่เกิดขึ้นมา มีหลากหลายมากใช่ไหมคะ โดยเฉพาะความคิดด้านลบ ซึ่งความคิดด้านลบแบบนี้เกิดขึ้นได้ง่ายและเร็วมากค่ะ 3. มองหาความคิดใหม่ๆ โดยสามารถเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเอง ได้แก่ คิดแบบนี้จริงๆเหรอ คิดแบบอื่นได้ไหม คิดแบบนี้เกิดประโยชน์ไหม ถ้าคิดใหม่ คิดอย่างไรได้บ้าง เมื่อเราเห็นแล้วว่าความคิดของเราที่เกิดขึ้นต่อปัญหานั้น ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แล้วอาจจะไม่เป็นจริงตามนั้นก็ได้ เราก็ไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายกัน 4. ปรับเปลี่ยนความคิด ในขั้นตอนนี้ เมื่อเราได้ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะคิดใหม่ และมีพฤติกรรมแสดงออกใหม่ เช่นกัน ความคิดแวบแรกที่เกิดขึ้น ก็เหมือนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ที่มีทั้งด้านลบและด้านบวก เป็นความคิดอัตโนมัติที่เกิดขึ้นเอง จากประสบการณ์และความเชื่อของเราค่ะ โดยเฉพาะความคิดด้านลบเนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายและไวมากค่ะ น้องๆสามารถจัดการกับความคิดได้โดยเริ่มฝึกฝน จากการจดบันทึกอารมณ์ ความคิด และการแสดงออกของเราในแต่ละวันได้ค่ะ เช่น วันนี้ถูกอาจารย์ว่า เนื่องจากทำงานส่งไม่ดี รู้สึกเสียใจ คิดว่า ตัวเองไม่เก่ง ยังทำดีไม่พอ คิดแบบนี้จริงเหรอ เราก็ทำเต็มที่แล้ว ตั้งใจหางานมาอ่าน ตอบคำถามครบทุกข้อ คิดแบบนี้มีประโยชน์ไหม คิดไปไม่มีประโยชน์อะไร งานก็ส่งไปแล้ว ความคิดใหม่ เราทำเต็มความสามารถแล้ว อาจจะมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่ไม่รู้ พรุ่งนี้ลองไปถามอาจารย์ดีกว่า หากน้องๆหมั่นฝึกฝน การรู้เท่าทันและปรับเปลี่ยนความคิดของเรา ก็จะช่วยให้น้องๆจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น มีการแสดงออกที่เหมาะสม และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ